สวัสดีครับผม กับผม อยู่กับผมอีกครั้งแล้ว <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย เออ เออระดับเหรอ เรียกระดับได้ hard เอ้าไม่มี normal เหรอ อะไม่รู้ไม่รู้เอาแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อน ถือว่าเราเป็นผู้เริ่มเล่น อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ ไม่สามารถเรียกได้ผมชอบลูกซอง เอาลูกซองมา ปรับมุมมองไม่ได้อะ อยากได้มุมมองใหม่อะ เออปรับมุมมองไงครับ ช่วยบอกทีได้ไหม อ่าเล่นแบบนี้ก็ได้ easy easy ยังไง อ๋อนู่นเหรอ อ๋อคืออันนี้เตรียมตัวยิง โอเค ค่อยๆเดินอู้นั่นไง หวัดดีจ้า รีโหลด เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ย อะไปไปไป ไม่มีไม่มีไม่มี ถอยถอยพักพวก เฮ้ย ตกใจหมด ตายยังเนี่ย อืม เฮ้ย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  เฮ้ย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 ฝากจัดการด้วยพักพวก โอ้มีแค่สองนัดเองเหรอ ต้องเปลี่ยนปืนด่วนๆก็เยอะไปก็เยอะไป เฮ้ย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  โอเค ไม่มีนะ ซ้ายขวาปุ๊บ มองซ้ายมองขวา ทางขวาไม่มี โอ้โหเยอะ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  โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เอามันจัดการมันเพื่อน เฮ้ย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  เออ เยอะเยอะเยอะ เอาสิ ฮึบ เอาเลยเอาเลย โอ้เสียงตุ๊กแก ไม่นะพระเจ้า ทำไมต้องมาร้องตอนอัดคลิป โอ้ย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  โอเคถอยมาก่อนตั้งหลักตั้งหลัก เฮ้ยมาเรื่อยๆเลยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไม่หยุดไม่หย่อนไม่หยุดไม่หย่อน เฮ้ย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  มันก็เยอะไป ยิงยิงยิง ยิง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  เฮ้ยใจเย็นๆสิอย่าพากันมาเยอะสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็เกินก็เกินไปก็เกินไป เออ โอ้ถ้าเกิดเล่น ระดับ hard นี่มันจะเป็นยังไงเนี่ย ยิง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  โอเคไม่มีละหมด อย่ามีอีกนะ หมดคือหมดนะ เอาลูกซองมาเล่นกัน ฮึบ เอา เดี๋ยว เฮ้ย ตกใจหมด นี่ไง เอาดี ไม่ได้วะ ไปไหนเนี่ย ช่วยบอกฉันที เอ๊ะ หรือว่าต้องไปด้านล่าง ไม่มีทางลง ไอ้พวกนี้ก็หลอนเหลือเกิน เนี่ยมันบอกให้ไปตรงนั้นนะ เราก็มาแล้วนี่ อ๋อ ต้องอยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเค เรียบร้อย จบ โอเค เฮ้ย ไม่ได้ง่ายเลยนะจ๊ะ โอ้ ด่าน2เลยอะ มี200ตัว มีปืนฮิว มีปืนระเบิด ปืนกลมา เอาละ พี่มีปืนกลไอ้น้องไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่คุ้มกันน้องๆเองนะน้องๆ จ๊ะเอ๋ ตรงนี้แหละต้องมีแล้ว โผล่มา อุ้ย ตกใจเสียงปืน อะไร อะไร เฮ้ย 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 อู้ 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 เฮ้ย ยิง รีโหลดลิง โอ้ เปลี่ยนลูกกระสุนย่างนาน โอเค มาสิ ซอมบี้ที่น่ารักทั้งหลาย โผล่มา ไม่มี หมดแล้ว โอ้ เก็บ โอเค กล่องกระสุน เยี่ยม มาโผล่มาตรงนี้แหละโผล่มา ยิงกาด เฮ้ยเพื่อนบางอ่ะ กาดกาด เปลี่ยนกระสุนแป๊บเอาเลยเพื่อนยิงมัน เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยยิงมันยิงมัน มีอีกไหม โอเคหมดแล้ว ซ้ายขวาเคลียร์ เปลี่ยนกระสุน ทุกหน่วยบรรจุกระสุนไว้ ฮึบฮึบบรรจุแป๊บโอเค เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนเช็คซ้ายเช็คขวาไม่มี ฮึบ โอ้ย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 แต่อันนี้มีแต่อันนี้มี มาดิมาดิ มาดิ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 อู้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  เฮ้ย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  อู้อู้เอาแล้ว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  เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนปืน ยิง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 เปลี่ยนกระสุน เฮ้ย ยิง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 เปลี่ยนกระสุน ยิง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  โอเคดี ยิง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  เยอะมาก ตอนนี้เงียบไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีตัวอื่นโผล่มาหรือเปล่า ระวังมองซ้ายขวาให้ดี โอ้ย เอาละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละคืองานสนุก เอ้ย เอ้ยไปไหนกันน่ะ ไอ้หนุ่ม มาช่วยกันยิงสิ มานี่ มานี่ มาช่วยกันยิง เออ ปะโถ ช่วยกันยิงได้ก็ไม่ช่วย ยึบ เอามัน ยิงมัน ยิง ยิง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เรารวยกระสุน เอ้ย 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 เปลี่ยนกระสุนแป๊บ เอ้ย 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 เอามัน ยิงพวกมัน จริง ยิง เอ้ย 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 เยอะ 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 เหลือ6ตัว ใกล้หมดแล้ว อีกนิดเดียว โอเค หมดแล้ว ยึบ โอเค ไปกันได้ โอเค เสร็จสิ้น ทุกคนมารวมตัวกัน เร็วเข้า เปลี่ยนกระสุน นั่นแหละ มารวมตัวกัน เกมนี้ก็สนุกนะ เดี๋ยวต้องไปลองทดลองเล่นระดับ hard แต่ไม่อะ <laughs> ผมว่ามันยากเกินไป ผมว่าแค่แบบโหมดระดับ easy ผมว่ามันก็พอดีแล้วนะ มันก็สนุกแล้ว โอเค ไปเปลี่ยนปืนดีกว่า มาตาสุดท้าย เอาปืนที่มันแบบแจมๆอะ แบบน่าสนใจอะ อยากได้ปืนแจมๆ มีให้ได้หรือไม่ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ เอาไปก่อน อันนี้คืออะไรไม่รู้ M โอ้ ไอของพวกนี้ธรรมดา ต้องเล่นของหนัก ลองโล่ไหม โอ้ มีไปเรื่อย มีเลเซอร์ มาเล่นโล่ เปลี่ยน มา เราเล่นโล่ ตัวการบัง มาสิ มาเลย Come on yeah yeah bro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  ตีพี่สิ ตีฉันเลย เล่นฉัน โจมตีฉันซะ อยากรีเกมจังเลย เยี่ยโบ เยี่ยโบ เอ้ย กันพี่กัน มาสิ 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 พี่กันให้เองน้องๆ เข้ามาเลย เอ้ย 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 อย่าเฮ้ย อะไร มาสิ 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 ตามมา ตามมา เร็วเร็วเร็วทุกคน บุก อย่าไปกลัว มันก็แค่พวกซอมบี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ เอ้ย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  เอ้ย ยังเหลืออีกหลายตัวเลย ปึ๊บ มันอยู่นี่ ทุกคน ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย กัน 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 เอ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยพี่กันให้เองน้อง น้องไม่ต้องห่วง เอ้ย เอ้ย ยิงอะไรกันอะ เอ้ย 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 ไอ้ยะ ยะเฮ้ย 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะ เฮ้ย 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 เอาสิ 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 มาสิ มาสิ อ้าวหมดแล้วเหรอ อ่ะเหลือตั้ง41ตัวไหมฮะ อยู่ไหนกัน อ้าว41ตัวหายอ้าว หายไปไหนก็ไม่รู้ อยากเล่นอีกด่านอะ ครั้งนี้อยากลองปืนใหม่ หมายถึงว่าอยากลองอาวุธใหม่ จะลองอาวุธใหม่อะ you know มาอีกด่านหนึ่ง ด่านสุดท้ายจริงๆฮะ เมื่อกี้ด่านสุดท้ายปลอม ก็ต้องขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ เอานี่ไหม หรือนี่หรือนี่ อยากลองเล่นนี่ อาวุธเป็นไง ขอลองหน่อยเสียด นี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยน โอ้มีอันเดียวด้วย โผล่มา อะไรเนี่ยอาวุธ อย่างงี้มันคือ โอ้พอเลยพอเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว พอพอพอเอาใหม่เอาใหม่ โอเค มา คราวนี้ขออาวุธใหม่แจ่มๆเมื่อกี้เลือกผิด เอาอะไรดีครั้งนี้ ไอ้ที่มี10นัดเนี่ยน่ากลัว อันนี้20อันนี้6เลเซอร์ไหมยิงปิ้วปิ้ว เอ๊ะเอานี่ดีกว่าน่าสนใจ โอ้เด้งได้ด้วยโอเค Reloading มา พี่พร้อมแล้ว เอ้ยยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงเข้าไป เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย Reloading ไม่เป็นไร เอ้ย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  เฮ้ย ตก โอ้ มีกล่อง เอ๊ะแล้วก็มีข้างล่างด้วย สถานที่ลับอย่างนั้นหรือ ไม่รู้ฮะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละเอาละ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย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  โอ้ พอ โอเคครับ คลิปนี้ก็ แหม่จบไปกลางคันแบบนี้แหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย